ฮัลโหล <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Speakong เพราะการพูดเป็นเรื่องสำคัญ อุ๊ยตายแล้วเห็นหน้าเราออกมาเป็นแนวรังไข่เยอะมากขนาดนี้ก็ไม่ต้องตกใจอยู่กับรายการเรานี่แหละ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับศีลข้อสี่ในพุทธศาสนาว่ามีห้ามพูดอะไรกันบ้างนะครับ ก็เลยมีคำถามเข้ามาว่า เอ๊ะ แล้วการพูดนินทาเนี่ยมันผิดศีลไหม เออ เขาก็ตั้งคำถามกันมานะ ก่อนที่เราจะไปตอบว่าการพูดนินทามันผิดศีลไหม ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าจ๊ะว่าสี่ประการที่ห้ามพูดมันจะผิดศีลข้อสี่เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือ ห้ามพูดปด อย่างที่สองก็คือ ห้ามพูดส่อเสียด อย่างที่สามก็คือ ห้ามพูดคำหยาบ และสุดท้ายก็คือห้ามพูดเพ้อเจ้อ อ่ะทีนี้งั้นเรามาดูซิว่าการพูดนินทาเนี่ยมันผิดตามสี่ข้อนี้ไหม อย่างแรกเลย สารภาพมาตามตรงนะ คนที่ชอบเมาท์มอยนินทาเนี่ย เวลาเมาท์มอยเนี่ยเรื่องจริงกี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ <laughs> ปิดปากตัวเองนะ ก็ไม่อยากจะบอกว่า เวลาที่เราเมาท์มอยหรือนินทาเนี่ย สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นเรื่องจริง ที่เหลือก็เป็นเรื่องปรุงแต่งจากเรื่องจริง เพื่อให้เกิดเรื่องจริงขึ้นมาใหม่ ง่ายๆว่าก็พูดโกหกนั่นแหละ อ่ะ ผิดแล้วนะ ต่อมา เมาท์มอยหรือนินทาเมาท์ไปทำไม เมาท์เนี่ยก็อยากจะให้บุคคลที่สามที่เราพูดถึงเนี่ยเขาเสียหาย เขาเจ็บปวด มันก็เป็นการพูดส่อเสียดและ อ่ะ ผิดสองนะ ต่อมา การพูดเมาท์มอยหรือนินทาเนี่ย พอมันคะนองปากคันปากกันเต็มที่ก็มักจะมีคำหยาบหลุดกันออกมา ผิดสามแล้ว ผิดสามแล้ว และสุดท้าย เมื่อเป็นการเมาท์มอยเนี่ย ถามว่าพูดไปแล้วใครได้ประโยชน์ บางคนก็เอ้า ฉันก็เมาท์ไปเพื่อหวังให้เธอสุดาดวง เธอจะต้องดีขึ้น อ่ะ สมมติเราเมาท์เพื่อนชื่อสุดาดวง อยากจะให้เธอ เธอเป็นคนดีกว่านี้ แต่ก็ต้องถามกลับว่าถ้าอยากจะให้สุดาดวงดีกว่านี้เนี่ย เราควรจะไปบอกสุดาดวงโดยตรง ไม่ใช่ว่ามาเมาท์มอยติฉินนินทากันแบบนี้ นั่นก็แปลว่าสิ่งที่เราพูดมันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ ไม่พูดดีกว่า ก็ผิดหลักข้อสี่ของศีลข้อสี่อีก <gasps> น่ากลัว สรุปแล้วเนี่ยนะจ๊ะ การพูดนินทาเนี่ยมันก็ผิดศีลทั้งสี่ข้อ ไม่ใช่สิ ผิดศีลข้อสี่ทั้งสี่ประการนั่นแหละ ดังนั้นก็ไม่ต้องพูดหรอกนะ ไม่ต้องนินทาละ เลิกกันเถอะ แต่อย่างไรก็ตามการพูดก็ยังมีประโยชน์อยู่ ฝึกพูดให้ดี ฝึกพูดให้มีประโยชน์ ฝึกพูดกันเยอะๆ เพราะอะไร เพราะการพูดเป็นเรื่องสำคัญ อ่ะ วันนี้ Speakong ที่น่าเยอะมาก ลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Speakong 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 Speak Speakong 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 Speak Speakong Speakong.